มาแล้ว เปิดซื้อมาด้วยก๊อก
18หนูซื้อมาด้วย ก๊อก18เหมือนกันแล้วกัน เล่นอีกปืนหนึ่งปี ไป
ต่อยต่อยไหม ต่อยไหม
อย่าต่อยอ่ะ
ไปละ
ไป รอดล่วงรอดล่วง
ไปกันเถอะ
พบศัตรูแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ถึงเวลาเป็นเทพเจ้า
ตามข้าพเจ้ามา
ตาม ข้าพเจ้ามา Follow me
ขึ้นไปเนี่ยเจอเลยเนี่ย
เอาเหรอ
อยู่ตรงเนี้ย
เอาตก
ไปเลยยิงมันมัง
ไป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 
ยัง ไม่มี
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 ศัตรูกลัวหนีไปแล้ว
ไม่มี มี
เฮ้ย
ตามข้าพเจ้ามา
โอ้ยโดดลงมาทำไมให้เจ็บตัวนี่ไง
ไหน
นี่ไง
<laughs> ไหนเขาคิว
เฮ้ยมี ข้างในข้างในข้างใน
กำลังมา กระโดดมาอย่างพระเอกโอ้ตายแล้ว
ใครได้ใครได้ใครได้
หนูกำลังอ้อมลงมา นี่แน่เดินมาลัด
พี่หนู
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยนั่นไง
ตกใจ
เฮ้ย
โอ้ยเก็บหมดเลยอะไปเรา
อยู่แล้วอะครับ
ไม่สนแล้ว
เฮ้ย อีกตัวอีกตัว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่แล้วอะค่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอ้อมไปอ้อมไปอ้อมไป
เว้ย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 เขาเล่นระเบิดเขาเล่นระเบิด
เฮ้ยรอดสุดยอด
ไม่ให้คิวกันแล้วก็คิวเลยอะ
โอ้ยหา
ความรักว่า
ความรักความ
มาให้เงินมา 4,000
ใช้อะไรดีนะ
แม่ให้เงินมา1,800
โอ้ย MG
ตอนนี้เหลือ300เฮ้ยเอวอเอวอเอวอ
เออว่ะ
เฮ้ยเห็ดเห็ดวอนี่แหละ
เดี๋ยวนะซื้อ
เอาหมวกมากัน
ซื้อเห็ดดีกว่า
ได้
จะได้ตัวโต
เป็นคนรักสุขภาพกินเห็ด
หนูไม่กินเห็ด
ตัวโตเป็นมาริโอ ไป
แต่แก่จี
เฮ้ย
มา
พี่กลับไปตรงนี้ดีกว่า
มีใครทิ้งเห็ดไว้ไม่ให้ป่ะไหม
บ้านฟาร์ม
ต้องอยู่ตรงนี้แหละ
เฮ้ยฟ้าคนว่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หนูเล็งไว้
ไม่ใช่
เล็งไว้เหมือนกัน
นู่นนู่นนู่น โอ้โหยิงโดนเนี่ยโอ้โห หลบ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แงนไปดูหน่อยแงนไปดู แงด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 
เล็ง วิบ้านฟาร์มมีนะบ้านฟาร์ม
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง ล้ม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 อย่าชุบอย่าชุบ เออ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  ไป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 
ไปดีกว่า ทุกคนต้องรีบลงนะวงบีบแล้ว ไปละไปละไปละ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
วงบีบแล้ววงบีบแล้ว
ไม่ป้าอยู่ในบ้าน เฮ้ยไหนอะ
เอ้าโอ้โหหล่อเท่ก็ไม่ให้
นี่ไง
ต้องแบกอีกแล้ว
โอ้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  อุ้ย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 
เดอะแบก อุ้ยไอวอลไม่ติด โอ้ยไอวอลไม่ทัน
ก็เหลือแค่หนึ่งคนละ เอ้ยป้าเป็นตัวแบกคน
เฮ้ยจริงเหรอเหลือคนสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่
เดอะแบก
เฮ้ยโอ้โห
นั่นไง
ไปไปโอ้โห ไม่เหลือเละ ไปไปต่อต่อต่อ
โอ้รอบนี้
แม่ให้เงินมา0 บาท
เอาหมดเลย
แม่ให้เงินมา 3,000เองอ่ะ ไปแล้วต้องไปแล้วไป
โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ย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  อ้าวไม่ใช่แคนนอน <laughs>
ป้ายิง
แม่ ยิง
ยิงแป๊บ
สักคมเลย
คม นี่พอยิงเพื่อนดันคมกิบ
พอยิงศัตรูดันไม่คมกิบเลย
ไปไหนกันนะ
เออเขาอยู่ข้างบนเขาอยู่บน
เฮ้ย โอ้โหไม่ทันนะ
รอดยังไงเนี่ย
ไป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 
เฮ้ยพระอะไรมา ไม่รอด เออ นี่อย่าแบกของกู
โอ้ยโอ้ยนี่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 
เอาละปลา
ตายแล้ว
ตาย นี่ดูแคนสิ
อุ้ยโอ้โหโถ
อุ้ยหลังอ่ะอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เรือ
โอ้โห
อุ้ยหลบแบบนี้
เออ เอาสิเอาสิ
แตก
โอ้ย
สุด
เอาใหม่เอาใหม่
มาก อุ้ย1-2แล้วนะ
เฮ้ย
ป้ายิงอะไร
เฮ้ยเข้ามาแล้วนี่ไงนี่ไง เฮ้ย อยู่ตรงหน้าต่างนี่เลย
เอาตังไอวออะไรเนี่ย เอาตังไอวอพลาด
โอ้ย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 ลุกก่อนไว้นี่ก่อนเติมเลือดก่อน
เว้ย แตก
เฮ้ยอยู่ในบ้านแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ออกไปต้อง โห ไม่กล้าออกไปเลยเนี่ย
Double kill.
โอ้โห
Double kill.
แคนนอนอยู่ไหนอีกตัว ไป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 
ถึงเวลาฮีโร่ ได้เวลาฮีโร่ไปเลยฮีโร่คุง
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มาขบวน
ได้เวลาลุมได้เวลาลุม
ได้เวลาฮีโร่นั่น
โอ้โห แค่นั้นแค่นั้น
Triple kill.
แค่นั้นสู้ๆแค่นั้นสู้ๆ
เอาอี
เฮ้ย
ไม่ได้อะเขาออกบุกอย่างเดียวอะ
โอ้โห อีกนิดเดียวเองนิดเดียวเองเข้ามาไม่
ไหนอะเขาไม่เกาะอะ
สู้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 เอาระเบิดไปซะหน่อยเฮ้ยอะไรก็ไม่ซื้อเกาะเกิดก็ไม่ซื้อเดี๋ยว
เอ้า เหรอ
ไป
อุ้ยซื้อทางจะได้เลยดูเกือบแล้วเกือบซื้อก่อน
หยิบทำไม
ระเบิดไปเลยได้ไหมเนี่ยระเบิดสักลูกนึงเนี่ย
ปืนลั่น
เฮ้ย มาข้างล่างอะมาข้างล่าง โอ้โหระเบิด
วิ่งลง โอ้
โอ้ยโดน
First blood.
ลุมโดนลุม แคนนอนจัดดีแคนนอนเอาให้ตายให้ตาย
Double kill.
นี่แน่
เอาให้ตายเอาให้ตายให้ตาย นี่นี่นี่เร็วเร็วแคนนอนเร็ว นี่ เอ้ย
เอ้ย เทพเทพ
ยอดสุดยอด
วิ่ง วิ่งเข้าใส่เลย แล้วก็ตาย เอ้าลืมซื้อหมวกใช่ไหมหมวกมีแล้ว
เออว่ะไม่ได้ซื้อก่อไม่ได้ซื้ออะไรเลยฮะ
เกาะสามหมวกสามเหมือนกัน
ป๊าป๊า
เออลืมซื้อว่ะ
หนูซื้อมาอยู่
กลับเป็นหมวกเค
เอา ตัน ศัตรูโผล่มาจากไหน
มาเร็วรวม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 
รวมมารวม
อยู่ไหนเนี่ย
รวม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 ตัวรวมตัว วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งเอ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้วอ
First blood.
แทนไอ้วอยหน่อยน้องพี่น้อง
อยู่ไหน <laughs> ยิงวัวไปหมดแล้วเนี่ย เห็นที่อยู่ตรงนี้อะ
หนูก็ยิงมั่วไปหมดแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นศัตรูละ
ไหนเนี่ย เฮ้ยตัวนึงนี่เราเหลือ3โอเค
หนูเจอละ อุ้ย
เจอแล้ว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 
เจอแล้วเหมือนกันมาเร็ว
Double kill.
มาเร็วมาเร็ว
ฟันไม่โดนเลยเว้ย
เก็บเก็บเอ้ากระโดดถอยทำไมเรา <laughs> อ้าวโถแม่
ได้
ทั้งสอง ส่งคำขอไปแล้วแต่ไม่มีใครซื้อ ฝั่งนู้นมีคนหลุดอ่ะ
ไปตรงนี้แหละ
เอ้าทำไมมันร่วงเลย
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนตั้งขู่ไว้ก่อน
เฮ้ยไปเลยไปเลยบุกเลยบุกเลยบุกเลย
First blood.
ไหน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 
Double kill.
เฮ้ย โอ้โห อือหือ เอ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
อย่าห่วงซ้ำ ตัวเดียวตัวเดียวน้องห่วงคิว
ไปไปไป ค้นหาคนละที่เลย หาคนละที่ ใครเจอเดี๋ยวบอก
อุ้ยเร็ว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 
เอ้า ไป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 
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เยี่ยมสวย
โอเคพลิกล็อกพลิกล็อกสุดยอด โหพลิกกลับมาชนะได้
เยี่ยม
เย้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 
ว้าว จุ๊ก
ว้าวสุดยอด
คนที่ได้ MVP ก็คือเพื่อน
ว้าวสุดที่
สุนีซีฟู้ดเย้
เย้ แล้วทุกคนเลยกดอะไรมั่วแล้ว
โอ้โห
พลิกเกมอะครับ
ยอดเอาไป
ยังไม่ทันยิงเลย
อีกหนึ่งเกมทิ้งท้าย ดูซิว่าจะ พลิกกลับมา
จะรอดหรือจะร่วง
ชนะได้เหมือนเมื่อกี้ไหม
ชนะไปแล้วหนึ่งแพ้ไปแล้วหนึ่ง
พี่หมูมันไม่ใช่หมา
เดี๋ยวแล้ว เจอแคนนอนแล้วเฮ้ยนี่ไง
เจอ
โอ้โหมาสองทางมาสองทางมาฝั่งนู้นด้วย
เร็วเร็ว
มาฝั่งนู้นด้วยมาฝั่งนู้นด้วย
วิ่ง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 
อ้าวตายเลยโห
เฮ้ยสุดยอด
Double kill.
ด่านหน้าฮะ <laughs> ย่อยยับ เกมแรกก็รู้ละ
ชนะได้ไหมเนี่ย
ไป
พลิกเกมอีกครั้งไงเอ้ย
โอเคไป
ฝั่งนู้นชนะเหรอเมื่อกี้
ไปบุกไปเป็นกลุ่มบุกไปเป็นกลุ่ม
บวกบวกบวก
พร้อมบวกพร้อมบวก
คนที่เป็นหัวหน้าก็คือป้าแล้วกันนะ ป้าวิ่งนำไปก่อน พี่น้องมานี่เร็ว
เฮ้ยเจอแล้ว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 
เฮ้ยโอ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 ้ยเจ็บนะ
นี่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 
เจ็บออก
เดี๋ยวไปแล้ว
มันต้องอย่างนี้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 
โอ้ยเจ็บโอ้
เดี๋ยวยิงตัวข้างบนให้เดี๋ยวยิงตัวข้างบนเดี๋ยวยิงตัวข้างบนให้
ย
ยิงนี่นะ
โอ้โห โอ้
เฮ้ยตก
ป้าหลังป้าหลัง
เฮ้ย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 
หลัง
เอามาจากไหน ดู
อุ้ย
ดูหลังบ้างสิป้า
โอ้โหดู
ขวาขวาขวา
ยังไงอ๋อแคนนอน
ขวา
ป้าอีกแล้ว
อีกแล้ว
แหม
ป้าแค้นอะไรแค้นอ่ะ ป้าแค้นอะไรแค้น
โคโน่
โอ้โห โดนไหมอ่ะ
โอ้พี่โดเหรอทำไมไม่ได้ ฮีโร่เขาลืมมาลูกฮีโร่เหรอ
สวย
นี่แน่
โอ้ไม่มีความแม่นเลยเฮ้ย
มีคนกาโคโน่ให้รอดเลย สวยสวย
ช่วย ช่วยช่วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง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 มา
ล้าง ไว้
แคนนอนโอ้โห เร็วเร็วเร็วต้องรอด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 ไอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ดูระแบบ ไม่ชุบละเก็บของ
ชุบชุบสิชุบสิโอ้โห
แน่
FC มาชุบพี่โนไม่ชุด
เนี่ย
ไหนอะ เฮ้ยโอ้โหโดนเลยครึ่งหลอด
อ๋อบนบ้านไม่มี
ตรงนั้นตรงนั้นบ้านสีเขียวบ้าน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 เขียว
บ้านเขียวบ้านเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แจ้งแจ้งแจ้งบ้านเขียวว้าย AW
ได้ตรงไหน ไม่มีคนเล่นสไนอ่ะ
ป้าป้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ป้าป้า
โอ้โห
บาเลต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 
ป้าถอยป้าถอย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 
อยู่ไหนอะ
มีคนเล่นบาเลตไม่รู้ เอ้า
อุ้ยแคนนอน เออแคนนอนชุบแคนนอนชุบ ชุบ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 
นี่นะ
เหลือ5เฮ้ยขอยาหน่อยขอยาหน่อยใครมียาบ้างอ่ะ ศพศัตรูมียาไหม
ไปเร็ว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 
วงบีบ
ช่วยด้วยปักช่วยด้วยลงเร็วเร็วเร็ว come on ช่วยด้วย พี่
Come on come on baby
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาสิออกมาสิ
พี่ ยิงมัน
อุ้ย
ยิงมันป้าเอ้
โอ้ยมัน
ย
ยิงจนตาย
สุดยอด
ตามข้าพเจ้ามาอยู่ไหน Follow me Follow me แล้ว Follow me ช่วยด้วย
โอ้แคนนอนอีกละ
ไว้ ป้า ป้า
First blood.
คนหายไปไหนกันหมดเนี่ย สวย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 
โอ้โห โอ้โห ไม่เหลือเลือดเลย โอ้โหไม่เหลือเลย
โอ้โหตายกันหมด
ว้าย เจอตึงอ่ะเจอตึง
เออ โอ้ my god
<laughs>
ชุบทันชุบทัน
โอ้โห แงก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 
แพ้ทัน
เละเละ
โอ้ยยิงไม่โดนสักนัดเลย
เละ
เอ้ย MVP อ่ะ
โอ้
MVP อะครับ อย่างไรก็ได้ MVP
โอ้โห
โอ้แม่ สรุป แพ้ไป2ชนะไป1
โอเค
ทำไมคุณทำกับฉันได
ปัต้โต
ใช่กระโดดมาก
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะไปรอรอบหน้า
เพิ่งกลับมาเล่นทีนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน stream นะจ๊ะ
ไอ้เคยจะให้กันเลยนะคะ
บ๊ายบาย
อ่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบา
จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
Lucky, feel so lucky, feel so, feel so, feel so lucky, feel so lucky, feel so, feel so lucky.